สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสิชาจะพาเพื่อนๆชมสวนขนาดเล็กนะคะ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้มากมายเลยนะคะสวนที่นี่ก็จะเป็นสวนของคุณแม่สิชาเองนะคะ ซึ่งก็จะมีปลูกต้นไม้แบ่งเป็นโซนเล็กๆ หลาย ๆ โซนนะคะ จะมีทั้งพวกไม้ใบแล้วก็ต้นไม้ที่มีสีสันอย่างพวกบอนสีนะคะ เดี๋ยวก็จะพาชมให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่พาชมทีละต้นนะคะ ว่าแต่ละมุมเนี่ยมีปลูกเลี้ยงต้นอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นะคะคุณแม่ของสิชาเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ จริงๆแล้วจะมีหลายโซนแต่รู้สึกเหมือนโซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นไม้สีเขียวเยอะที่สุดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปในเวิร์กนี้นะคะเวิร์กนี้แสงประมาณกี่โมงอะคะ
ประมาณ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณบ่าย 2อะค่ะ
ก็เลยมีพางสแลนใช่ไหมคะเพราะว่าให้แบบมันลำไรมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นการปลูกแบบธรรมชาตินะคะ อากาศธรรมชาติโดนแสงรำไรแล้วก็โดนฝน 100% นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สุขภาพต้นไม้เป็นยังไงแล้วก็มีต้นอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นฟิโลมาโยอายใช่ไหมคะ
ค่ะ มาโยเนี่ยมาจากไปทานกาแฟ แถวศรีราชาร้านใบมาก อายุเยอะแล้วนะคะต้นนี้ตัดไปเยอะแบ่งไปให้คนนู้นคนนี้เยอะมาก ใกล้กันก็จะเป็น ดากอนนะคะ ความพุ่งของหน้าใบสวยมากค่ะ
ก็จะมีความแบบนะหยักๆตรงนี้เนาะ
ค่ะ เป็นซิงโกเนียมนะคะ เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ตอนนี้ก็นานมากแล้ว
เอ๊ะอันนี้เขาต้นเดียวกันหรือเปล่าคะหรือว่าแยก
คนละต้นค่ะ
อันนี้อยู่คู่กันเลยนะคะเนี่ยค่ะสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
อันตรงนี้ก็เป็นพวกภูฉลุนะคะ
ค่ะหัวฉลุใบใหญ่นะคะ ใบเล็กๆนั้นก็จะเป็นอะคูมินาต้า
ข้างหลังนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอาคูมินาต้าเขาก็จะเนี่ยค่ะเลื้อยไปเลยนะคะ จอรี่ฮอนนี้เหมือนเห็นเลี้ยงตั้งแต่ใบสองใบเลยป่ะคะ
ซื้อมา1ใบค่ะ 300 บาทที่งานพฤกษาตะวันออกนะคะ
ใช่
ที่ชลบุรี
ก็
เล็กมากค่ะ ยังไม่พุ่ง อันนี้พุ่งใหญ่เต็มฟอร์มสวยมากค่ะ
นั่นน่ะสิเหมือนมาตอนนู้นยังเล็กอยู่เลยค่ะแล้วคุณแม่ก็เอาแบบไปเกาะเสานะคะเขาก็จะ โตไวแล้วก็ใบพุ่งยาวไวนะคะถ้าขึ้นหลัก
สวยค่ะ
อันนี้คุณแม่ก็แบบว่าเป็น diy นะคะเอามาบุเองจริงๆเขาเป็นช่องเปิดโล่งตรงนี้ค่ะแต่ว่าแสงค่อนข้างดีคุณแม่ก็เลยเอาเฟลมาติดนะคะ
ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นมอสเตอร่าดูเบียนะคะ ก็จะเกาะไปเรื่อยๆ ข้างล่างแม่ก็ปลูก
มีอีกเหรอคะมีข้างล่าง
มองเห็นไหมคะ
<laughs>
ข้างล่าง
มีด้วย
ทีนี้เขาไม่ค่อยเจอแสงใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยออกขาว
ก็เลยเป็นสองสี อ๋อ
ภูสามสีเนี่ยเขาบอกว่าต้องขยันตัด พอตัดแล้วเขาขาวก็จะมาแล้วก็โดนแสงด้วยค่ะ
ก้ามกุ้งขนนะคะเนี่ยค่ะ
กับกุ้งขน ค่ะ
ลักษณะก้ามกุ้งขนก็จะมีขนอย่างนี้นะคะเป็นก้านขน
ค่ะด้านในก็จะเป็น
บิโกเนีย
บิโกเนียนะคะลายจุด ลายน่ารักน่ารักจะมีจุดเล็กจุดใหญ่ต้นนี้จะเป็น จุดเล็กนิดนึง
ก็ถัดขึ้นมาตรงนี้
ค่ะเอื้องไม้หน้าด่าง
เอื้องไม้หน้าด่างนะคะก็เป็นไม้ด่างที่เลี้ยงร่มรำไรแล้วก็ ลวดลายสวยนะคะและต้นนี้ลืมพูดเป็นภูจีบลายเมฆใช่ไหมคะ
ค่ะภูลายเมฆด้านหลังก็มีอีก
มีอีกเหรอคะอ้าวเมื่อกี้หลุดไปนะคะมีข้างหลัง
ด้านหลังเป็นภูสีทอง
อยู่ลึกมากเลยค่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะภูสีทอง
อ่ะ มีต้นไม้บางอีกคือปลูกแบบทุกอนูทุกช่องว่างจะต้องมีต้นไม้นะคะอันนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เป็นต้นที่คุณแม่ให้สีชาไว้ไปเลี้ยงที่บ้านด้วย
ต้นโปรดของคุณแม่ในสวน จริงๆแล้วอ่ะได้มาเท่าก้านป๊อกกี้ก้านเดียวค่ะแล้วตอนนี้มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ <laughs> ตัดไปเรื่อยค่ะ
ที่แบ่งมาให้สีชาด้วยคือต้นนี้นะคะ
ค่ะ ด้านหลังเนี่ย
เป็นออกม่วงๆน้ำตาล
ค่ะ
ถัดมานี้นะคะก็คือ ก้านส้มเนื้อเยื่อใช่ไหมคะ
ค่ะต้นนี้น้องสิชาให้คุณแม่มา
ใบใหญ่ขึ้นแล้วนะคะตอนแรกใบจะเล็กมากเลยเนาะ
ค่ะ ให้นกเฝ้าไว้ จะเป็น ฟิโลใบเลื่อยนะคะ ใบเลื่อยเขียว
เฟิร์นปีกแมงทับนะคะนี้
ค่ะ
เขาจะสีแบบเหลือบๆเงินเงินเขียวๆนะคะ
ชื่อเต็มอะไรนะคุณแม่จำไม่ได้
มาโคเฟล่าค่ะอันนี้เป็นด่างในค่ะถ้าเกิดตัวสีอ่อนอยู่ข้างนอกจะเป็นด่างนอกนะคะอันนี้จะมีขอบสีเขียวเข้มต้นนี้ก็สวยมากเลยนะคะ
ค่ะค่อนข้างหายากต้นนี้
ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็น Paint Lady นะคะเป็นฟิโล
ใช่ค่ะ
ที่สีสว่างนะคะทำให้แบบเพิ่มความสว่างของมุมนี้ขึ้นมาได้นิดนึงนะคะ
ข้างล่างก็จะเป็นแอนโทเรียม ต้นนี้ตอนแรกๆคุณแม่ก็ว่าเลี้ยงยากนิดนึง ตอนได้สูตรดินจากน้องสีชาไปเนี่ย
อ๋อเนี่ยใช้ดินคล้ายๆกันเลยนะคะ
ก็เอาตามเลยค่ะ ก็ดีขึ้นมาเลยตอนแรกก็ไม่เหลือใบเลยค่ะตอนนี้ก็อันนี้ใบที่ว่ามีปัญหาด้วยตอนนี้มีใบใหม่ขึ้นมาแล้ว
ใบสวยเลยนะคะ
ค่ะใช่ กำกุงขน อันนี้ตัดชำมาทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ฟิโลอะไรนะคะฟิโลลายเมฆเนาะ
ก็ ลายเมฆเป็นริ้วๆริ้วๆปะๆหน้าใบนะ
เนี่ยใบใหญ่ๆค่ะ
ต้นเดิมๆที่ตัดมากระจายไปทั่วไปข้างซ้ายนะคะ
ให้ดูไหลมาที่ชำไว้ขาวโบ๊ะโบ๊ะ
อ๋อเงินไหลมาที่ชำไว้นะคะ
ไม่ต้องอบหรอกนะคะถ้าขาวๆแบบนี้เพราะเคยอบแล้วมันช้ำ ใบมันเน่า ปักชำเนี่ยแล้วไว้ร่มๆอย่างเงี้ย เรื่อยๆนะคะนานสักพักนึงเขาก็มีราก ด้านล่างก็จะเป็น ฟิโลไว้วิสาดก็จะมีความด่างขาวนิดนึง นี่ซื้อมา 20 บาทที่ลำปาง
นกคุ้ม นกคุ้มนะคะเนี่ยลายไหมคะ
<laughs> ค่ะ ลายสวย
ตัวนี้จะเป็นด่าง เหลืองใช่ไหมคะ
ด่างเหลืองค่ะ
เป็นอีพีด่างเหลืองนะคะอันนี้
อันนี้ไวโอลีน
พิงพรินเซสนะคะ
ค่ะ
ตัวชมพูถูกตัดออกไปแยกไว้แล้วใช่ไหมคะ
ตัดยอดไปขยายพันธุ์
อันนี้ก็เลยไม่เหลือชมพู
ค่ะ
แล้วก็ข้างๆนี้เป็น
พาเลโซ
พาไลโซ เดี๋ยวให้ดูลวดลาย ลายเขาน่ารักนะคะพาไลโซข้างหลังพาไลโซนี่ก็จะเป็นลูพีนัมนะคะเป็นรูปทรงใบหัวใจแล้วก็ผิวเหมือนกำมะหยี่นะคะถัดมาอันนี้
ต้นนี้ก็ชอบมากเลย
ดาบเงินนะคะ
ค่ะฟิโลแฮททาตัม
แบบเขียวๆเงินๆนิดนึงนะคะไม่ได้เขียวเข้ม
ค่ะสวย
สีสวย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ฉีกแล้วด้วยเป็นอีพิ
พี่ด่างขาวค่ะ
ด่างขาวนะคะแต่ว่า เนี่ยมองเผินๆมันก็จะเหมือนเหลืองนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นด่างขาวนะคะ
ดูใบล่างค่ะนี้น้องสีชาให้คุณแม่มาค่ะ
ขาวเลย อ้าวเหรอคะจำไม่ได้ตอนให้มาเล็กมากเลยนะคะ
ได้แถม 1 ใบค่ะ <laughs> ชอบนะคะชอบต้นไม้ที่มีรูปทรงลักษณะใบหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถัดมานะคะต้นนี้นะคะอันนี้อยู่ในที่แคบเหมือนกันนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงเป็น Silver Cloud นะคะอันนี้เป็นใบใหม่ใช่ไหมคะ
ใบใหม่ค่ะเลี้ยงจากเนื้อเยื่อเหมือนกัน
อ๋อนี่เลี้ยงจากต้นจิ๋วๆที่ซื้อด้วยกันที่งานบ้านและสวนเนาะ
เล็กมากอ่ะ
เนี่ยค่ะ
สวยนะคะเขามีกระดูกใบขาวเดี๋ยวต้องไปเสิร์ชดูว่าชื่ออะไรเป็นอีพีใบใหญ่ที่ฉีกแล้ว
อ๋ออันนี้ซื้อเป็นแบบไม้ข้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม้ข้อจิ๋วๆเหมือนกัน <laughs> เบอร์มาร์กนะคะเบอร์มาร์กนี่จะเป็นใบใหญ่
เบอร์มาร์ค
นี้หงสาด่าง ซื้อมาจากไม่ด่างเลยนะคะมันเกิดปัญหาโดนฝนนะคะแล้วมันก็เหมือนท่อนมันจะเน่าๆแม่ก็ตัดปรากฏว่าเกิดมาเป็นใบด่างด่างทุกใบเลย
อ๋อแสดงว่าข้อนั้นเป็นข้อด่าง
ตอนนี้มีสองหน่อ ใช่ค่ะ โดแม็กซิคัม ใบเขียวนะคะ
หลักไม่พอแล้วนะคะต้องต่อ
ไม่พอเดี๋ยวต้องสงสัยน้องสีชาต้องเล็งแล้วล่ะขอยอดคุณแม่
<laughs> ต้น
น่ารัก
น่ารัก
ไวโอลินอันนี้เป็นคุณยายแล้วมั้งคะไม่ใช่คุณแม่ <laughs> เก่าแก่
มีไวโอลินเยอะหลายต้นเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะอยู่รวมๆกันสวยนะคะพวกไม้ที่เป็นแบบสีเขียวๆนะคะ
เนี่ยซูมไปค่ะ ค่ะมาดูบนโต๊ะไหมคะ
ตรงนี้จะเป็นพวกไม้แขวนนะคะ ที่เป็นส่วนข้างในเมื่อกี้ที่สีชาพาดูต้นไม้ข้างนอกเนี่ยจะเป็นไม้แขวน เพราะว่าติดกับโรงรถคุณแม่ก็เลยเอาไม้แขวนมาบดบังนะคะ ตรงนี้ให้แบบมีความสีเขียวๆนะคะ นี่ก็เป็นโฮย่าประกายแก้วด่างนะคะ เป็นตัวที่ค่อนข้างหายากนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยน่ารักนะคะ โฮย่านะคะ นี่ใส่กระถางดินเผาแบบนี้ที่ชอบเลย ใบนี้ซื้อที่ไหนคะ
อันนี้ซื้อที่ตลาดคำเที่ยงค่ะที่เชียงใหม่
อ๋ออันนี้หิ้วกลับมาจากเชียงใหม่เลย
อันนี้ ค่ะ ด่างหินอ่อนและที่มีหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลี้ยงง่ายๆเนาะแบบเนี้ย
เลี้ยงง่ายๆแต่ลายเขาลวดลายเขาสวยนะ พวกไม้แขวนที่มันมาเกาะมะพร้าวสับพวกเนี้ย บางทีเราลดน้ำไปเนี่ยบางทีเราคิดว่าเอ๊ะมันชุ่มแล้วมันชื้นแล้วแล้วทำไมมันยังเหี่ยวอยู่เคยสังเกตกันไหมคะจริงๆแล้วร้านเขาแนะนำว่าสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราเอาน้ำใส่กระมังนะคะแล้วเอาเขาลงไปแช่
ก็คือทั้งตุ้มมะพร้าวนี้เลยนะคะ เอาไปแช่ในกระมังเขาจะเหมือนเต่งตึงขึ้นนะคะได้รับน้ำเพียงพอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ต้นนั้นต้องรากแข็งแรงด้วยนะคะ ถ้าเกิดเหี่ยวจากรากเสียอันนั้นก็อาจจะไม่ตึงขึ้นนะคะ อย่างต้นนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นตระกูลเปปเปอร์เมียนะคะ ข้างล่างนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นตระกูลอโกนิมานะคะแต่คุณแม่จำชื่อไม่ได้เพราะว่าซื้อมานานแล้วอันนี้ชื่อว่าช้างแดงค่ะช้างแดงเขาจะลักษณะใบเขาจะกลมใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ชื่อ อันนี้ช้างแดง
เราก็ดูไปเนี่ยพอเลี้ยงไปแล้วต้นนี้เหมือนโยกเยกใช่ไหมคะโยงโยงเพราะว่าเขาโดนตัด
อ๋อ ถ้าตัดไปต้นที่เหลืออยู่ก็จะแบบโยงๆนิดนึง
<laughs> ค่ะ ค่ะโยงโยงอันนี้เป็นแม่พันธุ์
แล้วก็อั
อันนี้รู้สึกจะอโกนิมาชื่อว่าคู่บัลลังก์ค่ะ
นนี้ลายสวยดีนะคะ
ค่ะลายสวย
อันนี้
อันนี้ก็อัญมณีแดงค่ะโกนิมาต้นนี้ว่า
เฮงเฮง
ชื่อว่าเฮงเฮงเฮง
จำได้จำชื่อได้ต้นเดียวนี่น่ารักมากเลยเป็นปะปะชมพูนะ
ค่ะ ค่ะ ข้างๆกันก็เป็นอัญมณีแดง ค่ะอันนี้ก็สีชมพูจริงๆอ่ะมันก็มีแค่ต้นเดียวแม่ก็ตัดแยกตัดปากอโกนิมาค่อนข้างขยายพันธุ์ง่ายนะคะอันนี้ที่ว่าก้านกล้วยอะค่ะลักษณะใบเขาจะงุ้ม
อ๋อ อ๋อ
อ่ะตัวลักษณะใบก็จะแข็งแข็ง มีลวดลายสวยงาม
อันนี้ใบหนาๆนิดนึงนะคะ
ค่ะก้านจะเป็นสีขาว อันนี้พุ่มใหญ่เลย อัญมณีสีแดงถ้าบอกชื่อผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
เพราะชื่อเขาเยอะมากนะคะ
ชื่อเยอะบางทีก็จำได้บางทีก็จำผิดนี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเสน่ห์จันโกเมนนะคะลักษณะใบ นะคะ
ใบใหญ่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ โกลเด้นดราก้อนนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะต้นนี้ ก็เป็นที่นั่งเล่นนะคะ ยามเย็นนะคะ ตรงนี้ ข้างบนนี้จะเป็นปีกนางฟ้านะคะ จะห้อยย้อยตกลงมา ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะ มี นี่เป็นมอนสเตอร่านะคะ ตัวนี้คือไทคอนใช่ไหมคะ
ไทคอนค่ะ
โฮย่าสเปรสนะคะนี่เป็นใบหัวใจเหมือนกับต้นเมื่อกี้ แต่ว่านี้จะเป็นลายสเปรสนะคะ เนี่ยปะๆแบบนี้เลย
อันนี้ก็โตเร็วเหมือนกันไม่ยากเท่าไหร่นะคะซื้อมา 3ใบ
น่ารัก
ประมาณปีหนึ่งได้มั้งคะก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะ
น่ารักมากเลย อย่างตรงโซนเนี้ยเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันรำไรมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเป็นแสงเอาลงมาไม่เต็ม 100% นะคะ คุณแม่ปลูกต้นใหญ่เป็นต้นอะไรคะ
ต้นจิกน้ำอะค่ะ
ข้างบนต้นใหญ่ที่ไว้กรองแสงรำไรเมื่อกี้ก็คือจิกน้ำนะคะ
ค่ะเวลาดอกเขาบานมันจะคล้ายๆดอกชมพู่อะค่ะ
อันนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นเริ่มรับหน้าแดดเต็มๆแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในส่วนของที่เป็นรำไรเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือโกศลอันนี้กาเหว่าลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ไปซื้อด้วยกันน่ารักมากสวยนะคะ สีเหมือนงานศิลปะเลยอันนี้
สวยมากค่ะเขาก็ชอบแดดนะคะ
อีกต้นหนึ่งที่คุณแม่พยายามจะโน้มเขาไว้อยู่ เลมอนลามนะคะ
ลาม
ตัวไทรใบกลมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใบเขาจะออกกลมๆนะคะ เป็นไม้แดดเลยนะคะ แดดกลางแจ้งเลย แล้วก็ที่เขาจะไว้ทำเป็นรูปทรงต่างๆนะคะ
ค่ะอันนี้จะทรงกลม
อันนี้ทรงกลมเลยอันนี้มีดอกด้วยนะคะ
ก็
เป็นต้นโปรดของสิชาและคุณแม่เลยนะคะ ก็คือโปยเซียนไร้หนามนะคะ
ค่ะ
เป็นไม้ตระกูลยูโฟเบียนะคะ
รอเอฟนะคะ
แล้วเอฟนะคุณแม่เขาปักชำไว้เยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวสิชาเอามา แบ่งขายใน IG ที่สิชาชอบ
น่ารัก
ลงแบ่งขายทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีต้นไม้จากที่บ้านคุณแม่มาฝากนิดๆหน่อยๆนะคะ
อันนี้เกล็ดกระโห้ด่างอันนี้ได้มาจากที่ จังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อกี้ดูข้างนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวดู
ค่ะมีสองฝั่งค่ะ
ข้างนี้มีต้นอะไรบ้าง
ข้างล่างก็จะเป็นฟิโลไวโอลีนนะคะ
สีทองนะคะ
สีทองค่ะไม่ค่อยจะสีทองเลยไม้มันบางโดน
<laughs> ออกเขียวๆ
ค่ะไม่ค่อยโดนแสงไม้ดอกกระปุกกระปิกน่ารัก
กระปุกกระปิก
กระปุกกระปิกเลย
นี่ค่ะเขามีดอก สีม่วงๆนะคะ นี่เหมือนดอกร่วงเป็นนิดนึงแล้ว
ค่ะ
แต่ดอกน่ารักมาก อันนี้เหมือนกิ๊บติดผมเลยนะคะ
ค่ะ
คือเขาตัดทิ้งเราก็
ตัดสด ตัดทิ้งคนสวนตกแต่งคอนโดอะค่ะ
ที่คอนโดก็ขอเขามานะคะ พอตอนให้มาก็เล็กๆนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเขามาปลูกต่อก็ใหญ่ เขาเป็นไม้ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะแล้วก็มันก็ตระกูลไทรเนาะต้นเนี้ย
ค่ะ
เราก็พยายามไม่ให้เขาลากลงดิน
ปลูกไปไว้ในกระถาง
ค่ะแม่ก็คอยเช็ครากไว้ในกระถางแล้วมีถาดรองคอยเช็ครากแม่ก็เลื้อยลงดินค่ะ
อันนี้ก็เป็นโกศลเหมือนกันนะคะ เนี่ยโกศลเสน่ห์เขาจะอยู่ที่แบบเหมือนงานศิลปะนะคะ จะมีออกแดงๆชมพูนะคะ อย่างต้นไม้ที่สูงๆให้ร่มเงาของมุมนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ คือ Silver Button นะคะ
แล้วก็หมากค่ะ
กระดุมไม้ใบเงินที่สีชาชอบนะคะต้นนี้ เขาจะออกสีเงินเงินนะคะ แล้วต้นเขาก็จะสูงด้วยนะคะ สูงมาก แล้วก็ ที่ให้ร่มเงาอีกต้นหนึ่งข้างบนนู่นเลยนะคะ ก็คือต้นหมากนะคะ
เอ เล็บคุด
เล็บคุดใบกุหลาบนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกต้นที่ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบทั้งคุณแม่แล้วก็สิชาเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้ดอกแล้วนะคะ มีดอกน่ารักนะคะ
ค่ะ
สีชมพูอ่อนๆนะคะนี่
ค่ะ ชื่อว่าต้นโสมชบานะคะ ต้นเขานะคะ ก้านเขาจะมีหนามเล็กๆนะคะ ค่ะ มีหนามเล็กๆนะคะ ลักษณะใบเนี่ยแข็งมาก แข็งเหมือนพวงคามอะค่ะ สากๆแข็งๆนะคะ
ค่ะก็เมื่อกี้พาชมไปแล้วนะคะหนึ่งมุมนะคะหนึ่งโซนที่เป็นส่วนของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวยังมีโซนนี้แล้วก็มีอีกโซนใช่ไหมคะเป็นพวก บอนสี
มีโซนนี้แล้วก็อีก2โซนนะคะ
อ๋ออีก 2โซนมีบอนสีด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็รอติดตามชมคลิปหน้าจะพาชมต่อนะคะ คลิปนี้ก็หมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ายังมีอีกหลายต้นมากๆเลยนะคะเราไปพบกันค่ะบ๊ายบาย